สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
นะครับในปีนี้นะครับต้องขอชื่นชมกับทีมนักวิจัยอาจารย์ แล้วก็ พวกเราทุกคนเลยนะครับ จริงๆแล้วในช่วงปีที่ผ่านมานี่คือมีความสำคัญมากๆ เราเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นักวิจัยทำได้ดีทีเดียวนะครับ ต้องชื่นชมนะครับ เหนื่อยมากก็จริงนะครับ แต่ว่าความสำเร็จนั้นอยู่แค่เอื้อมจริง และปีหน้านะครับ ผมขออวยพรให้นักวิจัยอาจารย์ แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ร่วมกันทำงานประสบความสำเร็จกันจริงๆ ในหน้าที่การงานแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับอวยพรกันจริงๆ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ผมขออนุญาต อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อาจารย์แล้วก็บุคลากรทุกท่านเคารพนับถือดลบันดาลให้ อาจารย์แล้วก็ครอบครัวนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็มีกำลังกายกำลังใจในการที่จะทำงาน ให้ประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อ ประโยชน์สุขของ เพื่อนมนุษย์และประเทศชาตินะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดี ปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่า 2566 และต้อนรับปีใหม่ 2567 นะครับ ผมก็ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ ทุกท่าน จงมีความ
วันปีใหม่นะครับ ก็ขออนุญาตอวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลนะครับ ที่ท่านนับถือนะครับ ได้ดลบันดาลให้ท่าน ประสบความสำเร็จความคาดหมายนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดประสบความสำเร็จตามคาดหวังทุกประการนะครับ
ผมในฐานะตัวแทนของ สถาบันวิจัยพลังงานนะครับ ก็ขอ พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้กับท่านอาจารย์นักวิจัย แล้วก็ผู้ช่วยวิจัยทีมวิจัยของท่านนะครับ ให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง แล้วก็ช่วยมหาวิทยาลัยในการขับเคลื่อนงานวิจัย ให้เป็นงานวิจัยที่มีคุณภาพสูง แล้วก็มีผลกระทบต่อสังคมนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ 2567 ครับทุกท่าน
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และความเจริญรุ่งเรืองตลอดปีใหม่ 2561 ขอบคุณครับ
ในปี 2567 นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากกว่าที่เคยนะคะ สุขภาพแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็สำเร็จทุกอย่างดังใจหวังนะคะ
ในฐานะตัวแทนศูนย์วิจัยภัยพิบัติทางธรรมชาติภาคใต้นะครับ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ทุกท่าน นะฮะนับถือนะครับ แล้วก็ศรัทธานะครับอำนวยพรให้ ปีใหม่ที่จะมาถึงในอันใกล้นี้นะครับ 2567 ขอให้ ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จดังที่สมหวังทุกประการนะครับ ขอให้การดำเนินงานในปีถัดไปนะครับ และปีต่อๆไปนะครับ เป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการ
ในโอกาสขึ้นปีใหม่ นี้นะครับขอให้ทุกท่านมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความสำเร็จในที่การงานทุกๆท่านนะครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ในนามตัวแทนของสถาบันวิจัยและนวัตกรรมดิจิทัล ขอร่วมอวยพรในวันปีใหม่ 2567 ปีมังกร Wishing you a Happy New Year with the joy of the season.
Happy New Year!